อ้าว สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วครับ ระลอกใหม่ครับ ฝนตกอีกแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดอีกแล้วครับ ตกอีกบ่หยุดเลยครับผม ตกบ่หยุดบ่เซาครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับพี่น้อง ระลอกใหม่รอบ 3 ครับผม ยังบ่ทันหยุดเลยครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันหยุดเลยครับ ฝนตกอยู่ตลอดเวลาครับผม อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับ เบิ่งเอาโลดครับผม เบิ่งเอาครับพี่น้อง หัวสิแห้งเอามาอีกแล้วครับผม ตกอีกแล้ว หัวสิแห้งก็มาอีกแล้วครับ ฝนตกนะครับ บ่หยุดบ่เซาครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ทุกข์ยากครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้วครับ น้ำป่าเริ่มไหลมาอีกแล้วครับ น้ำดำ น้ำมาแบบนี้ครับ น้ำป่าเริ่มไหลมาทบอีกแล้วครับผม สัญญาณบ่ดีครับ ตอนนี้สัญญาณบ่ดี เพราะว่าสัญญาณสถานการณ์บ่ดีครับ เพราะว่าน้ำป่าได้เริ่มลงมานะครับ น้ำขุ่นครับบัดนี้ น้ำป่าได้ไหลลงมาแล้วครับ น้ำขุ่นอย่างมากเลยครับ สัญญาณบ่ดีครับ สัญญาณเหตุการณ์บ่ดีนะครับ เห็นบ่ อันนี้น้ำป่าเริ่มไหลมาแล้วครับ น้ำจากภูเขาครับผม สัญญาณบ่ดี เตรียมโตย้ายของครับผม เตรียมโตย้ายของครับ สัญญาณบ่ดีแน่ครับ น้ำป่าเริ่มไหลลงมาอีกแล้วครับ มาทบลงมาอีกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเอาอีกแล้วครับ วันนี้เอาอีกแล้วครับ มื้อนี้นะครับ เมื่อตั้งแต่ตี 6 โมงครับ เริ่มน้ำลงมาอีกแล้วครับ น้ำจากภูเขา เริ่มจากภูเขาสูง เขาลูกนู่นครับผม นะครับ เริ่มลงมาอีกแล้วครับ สัญญาณบ่ดีครับ นะ สัญญาณแปลว่าบ่ดีแท้ครับ น้ำไหลลงมาอีกแล้วครับ นะครับ น้ำป่าเริ่มไหลมาอีกแล้วพี่น้อง นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ มื้อนี้เอาลงมา นำลงมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ รอบที่ 4 แล้วครับผม รอบที่ 4 ครับ เริ่มสถานการณ์เริ่มขึ้นมาอีกแล้วครับผม สถานการณ์ครั้งนี้เริ่มมาอีกแล้วนะครับ สัญญาณบอกว่าน้ำขุ่นเริ่มมาอีกแล้วครับ นะครับ น้ำป่าระลอกที่ 3 ที่ 4 ครับผม นะครับ บ่งบอกได้เลยว่าบ่ธรรมดาครับ มาอีกแล้วครับ สถานการณ์ล่าสุดครับพี่น้องนะครับ นะครับ ช่องธวัชชัย ณ หนองแวงครับผม ไปสดๆร้อนๆครับ นี่ครับ เบิ่งเอาโลดครับ คอกเป็ดก็ยัง เป็ดไปเบิดแล้วครับ เลี้ยงเป็ดไว้ เป็ดก็ไปเบิดแล้วครับ นะครับ น้ำท่วมในสวนนะครับผม พี่น้องเอ้ย มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะเด้อครับเด้อ นี่ครับ สัญญาณบ่ดี น้ำป่าเริ่มไหลลงมา คันน้ำขุ่นๆมากสินี่แม่นแล้วครับผม น้ำขุ่นมากสิแม่นแล้ว ต้องเก็บของขนของขึ้นที่สูงครับผม ต้องเก็บของขนของขึ้นที่สูงแน่นอนครับผม ทางท่านบ่ได้ครับ นะครับ อิหยังสิเกิดขึ้นได้ก็ข้างหน้าเฮาก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ น้ำป่าเริ่มมา ให้เบิ่ง เมื่อกี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ว่าน้ำป่าเนี่ยไหลมาแล้วนะครับ พี่น้อง สัญญาณบ่งบอกว่าบ่ดีแน่นอนครับมื้อนี้ บ่ดีแน่นอนครับน้ำป่าเริ่มทะลักลงมาอีกแล้วครับน้ำขุ่นจังซี่นี่คือว่า แน่นอนครับผม นะครับเช้านี้ฝนตกลงมาอย่างหนักครับผมเช้านี้รอบที่4แล้วครับฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ นะครับเฮาก็ต้องตื่นมานะครับเคลียร์ของเคลียร์หยังขึ้นมาขึ้นในที่สูงครับผม นี่ครับน้ำขุ่นแบบนี้สัญญาณบ่ดีแล้วครับนะครับ สัญญาณบ่ดีแล้วนะครับ เตรียมโตครับเตรียมโต นะครับเตรียมโตยกย้ายของขึ้นมาครับผมนะครับ นะครับ อันตรายครับอันตรายอันตรายแบบนี้ครับ นะครับ พี่น้องบ้านผู้ใดอยู่ตีนเขาก็เนี่ยครับ บ่งบอกถึงสัญญาณบ่ดีก็คือน้ำขุ่นนะครับน้ำขุ่น น้ำเริ่มขุ่นเนี่ยก็คือเขาต้องรีบย้ายของขนของขึ้นที่สูงทันทีครับผม เพราะว่าแน่นอนครับผมฝนตกแท้แน่ฝนไอ้น้ำป่าลงมาแน่นอนครับ นะครับ พี่น้องครับ อันตรายครับผม นะครับ อันตรายมากเลยครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ในสวนนี่ก็ยังท่วมอยู่ก็ยังน้ำมันยังขังอยู่บ่เซาครับมันยังบ่ไปใสมาใสครับ นะครับเฮาก็ต้องขนของที่สูงไว้ก่อนนะครับ สัญญาณบ่ดีน้ำขุ่นครับฟังน้ำขุ่นน้ำขุ่นที่ถ่ายพี่น้องเมืองในต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ นะครับ พี่น้อง นะครับถ้าน้ำขุ่นนี่แม่นแล้วครับ พี่น้องเอ้ย สัญญาณบ่ดีแน่นอนนะครับ นะครับน้ำลงมาจากเขาข้างบนครับผมนะครับน้ำเขาลงมาจากข้างบนพุ่นครับผมเราต้องเก็บของขึ้นที่สูงครับทันทีครับ นะครับ พี่น้องนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อครับ พี่น้องเอ้ย นะครับฝนตกบ่หยุดบ่เซาเทียทางบ้านเฮาเป็นไดน้อหนาวไปน้อครับ หนาวไปน้อฝนตกบ่น้อนะครับ นี่ครับผม เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อันตรายครับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำป่าเนี่ยมันสิขุ่นนะครับพี่น้อง ปกติมันไหลมันสิใสเห็นบ่พอฝนตกสิปั๊บน้ำป่ามันเริ่มทะลักลงมามันจะเกิดน้ำขุ่นเพราะว่าการเมืองเนี่ยง่ายๆคือสังเกตจากน้ำครับถ้าน้ำขุ่นนี่แม่นแล้วครับน้ำป่ามาก เมื่อน้ำป่าเขาก็ต้องรีบขนของขึ้นที่สูงครับ ผม สัญญาณเตือนมาแล้วก็ต้องรีบขนของที่สูงทันทีครับ นะครับ เพื่อที่จะนะครับปลอดภัยนะครับ ข้าวของที่สำคัญเราก็ต้องเก็บขึ้นที่สูงทันทีครับผม นะครับ สัญญาณบ่งบอกได้เลยครับ อันนี้ตรงนี้น้ำป่ายังทะลักมาตามท่านมาถึงครับนี่ ตรงนี้ครับ แต่ว่าฟังทั้งพูดทะลักลงมาเรียบร้อยครับผมน้ำป่าเริ่มไหลลงมาแล้วนะครับ ถ้าน้ำ ไหลลงมาขุ่นๆจังสั้นนี่แม่นแล้วครับ ผมแม่นแล้วพี่น้องนะครับ อันตรายครับ อันตราย นะครับก็ นะครับ ต้องรีบขนของเลยครับพี่น้องนะครับ น้ำขุ่นๆนี่แม่นแล้วครับนะครับ น้ำป่าเขาภูเขาทะลักลงมาครับ เขานี่เป็นชื่อเขาตะเว่ครับผมเขาตะเว่นะครับ ตรงเทือกตรงนี้คือลูกเขาตะเว่ครับผม ซึ่งเป็นน้ำป่าทะลักมาทุกปีครับ ท่วมทุกปีนะครับ อันนี้ก็ท่วมเหมือนกันครับ ยังขังอยู่บ่เซาเทื่อนี่ ยังไปบ่ไปไสมาไสครับพี่น้อง อันตรายเลยครับผม สัญญาณบ่งบอกออกได้เลยว่าอันตรายมากครับ นะครับ ตรงนี้คือสวนครับ ปกติย่างเข้าได้ครับนี่ ตรงนี้คือสวน เป็นสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ตรงนี้ ทางพุ้นก็เป็นสวนผลไม้ครับผม ตรงนี้เป็นหม่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แต่ว่าตอนนี้เป็ดได้ไปแล้วครับ เป็ดไปกับน้ำแล้วครับ คือมันก็น้ำท่วมขึ้นมา มันก็บินไปนะครับ นี่เหลือแต่นี่แหละครับ ลงทุนเลี้ยงเป็ดไว้ก็ไปเบิดละพี่น้องเอ้ยนะครับ เท่าที่เห็นอิหยังก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ ภัยธรรมชาติอิหยังก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ เฮาก็ต้องยอมรับครับ ในสิ่งธรรมชาติตัดสินนะครับ เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็หันมานะครับ คิดทบทวนเบิ่งว่า แต่ก่อนหน้านี้เฮาเฮ็ดอิหยังกับธรรมชาติมา ธรรมชาติได้เฮ็ดกับเฮาแบบนี้นะครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็ขอมาแจ้งเตือนแจ้งภัยพี่น้องนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องธวัชชัย ณ.หนองแวงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มื้อนี้ก็เอาสถานการณ์อัปเดตล่าสุดในเมืองนะครับ น้ำป่าน้ำเขาได้ทะลักลงมาอีกแล้วครับผม รอบที่ 4 ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวีดัส สวัสดีครับ